ขอเชิญทุกท่านพบกับ กระบะแต่งซิ่งไทยแลนด์
I bet he's not recording. Are you recording?
โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ channel CoNela นะครับผม และวันนี้เราก็อยู่กันในเกม CarXDriftRacing2 กันอีกเช่นเคยนะฮะ ก็สำหรับวันนี้ผมได้เพิ่งถอยรถมาสดๆร้อนๆเลยครับผมเจ้ารถคันนี้ที่ผมเพิ่งเปิดตัวไปเมื่อกี้ผมมีชื่อในเกมว่า Black Jack F150 ชื่อจริงๆนอกเกมอันนี้ผมไม่รู้นะหรือว่ามันจะใช้ชื่ออันนี้หรือเปล่านี่ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมคือผมก็ไม่ค่อยมีความรู้ความเชี่ยวชาญเรื่องรถพวกนี้สักเท่าไหร่ประเทศไทยส่วนมากเขาจะใช้รถแบบกระบะอย่างนี้ใช่ไหมผมเอามาแต่งซิ่งนะฮะเราวันนี้เราก็เลยคิดว่าจะเอากระบะมาแต่งนิฟสักหน่อยครับผมแล้วก็ใส่ลายประเทศไทยไปสักนิดนึงเพื่อให้เข้ากับความเป็นไทยโอ้โห ผมมันก็อาจจะไม่สวยสักเท่าไหร่ครับผมเพื่อให้แบบว่า กระบะซิ่งไทยแลนด์ก็อาจจะ ดูแบบว่า เป็นไทยๆหน่อยอะไรประมาณนี้ครับผม ข้อมูลรถคันนี้ก็คร่าวๆครับผมไม่บอกนะฮะดูกันเอาเอง <laughs> หลายคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วว่ารถคันนี้มันก็ drift ดี drift แรงครับผม ส่วนพวกการพวกชุดตรงชุดแต่งอะไรอันนี้ก็ไม่มีอะไรมากผมก็เดิมๆเลยนะฮะไม่ได้แต่งอะไรผมแค่ใส่ลายประเทศไทยเข้าไปนิดเองครับผม โอเคครับผมวันนี้ผมจะเอารถคันนี้ไป drift ให้ท่านผู้ชมดูครับไม่ได้จะเอามาลงแรงนะผมจะไป drift ธรรมดาธรรมดาท่านผู้ชมดูกันเลยครับผมกระบะซิ่งไทยแลนด์แต่งควันดำ พูดไปก็ลืมใส่ควันดำนะฮะโอ้ยังไม่ใส่ดีกว่าอันนี้ผมมาแต่งคร่าวๆผมยังไม่ได้แบบแต่งแบบ ตั้งใจแบบจริงๆนะผมแต่งแบบหอมปากหอมคอเฉยๆนะฮะโอเคพูดเพิ่มเติมเพลงไม่พูดมากพูดมือเสียเวลาวันนี้เราเข้าไป drift เลยผมโอ้เชมาโอ้โหลายอย่างสวยรถใครเนี่ย ผมขอใช้สมาธิในการเล่นแป๊บหนึ่งครับผม ว่าจะดีไม่เก่งก็อย่าว่ากันนะฮะผมไม่ใช่เป็น pro player drift ดี drift ดีมากเลยนะเนี่ย โอ้โห ผมยังไม่ชินกับรถคันนี้ยังไม่ค่อยแบบ จับทิศจับทางมันได้สักเท่าไหร่ฮะ ว้าวก็ถือว่าใช้ได้นะครับผมถือว่าใช้ได้นะ ทำคะแนนอยู่ได้ที่ 12,000 24,000 12,000 22,000 23,000 25,000 ได้ 26,000 เองท่านผู้ชม ตาแรกผมทำคะแนนไปได้ 26,000 ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับผมกระบะซิ่งไทยแลนด์ของเรา ดีครับถือว่าดีมากครับผมรถคันนี้มัน โอเคผมมาต่อด่านที่2เลยฮะ จังหวะนี้โอ้โห รู้สึกว่ารถกระบะซิ่งคันนี้มันจะคันใหญ่ไปสักนิดหนึ่งนะครับผม รู้สึกว่ามันค่อนข้างจะ ควบคุม ระยะรถยากนะครับผม ปกติดีแต่คันเล็กๆไงยังไม่ชินไงผมจับคันนี้โอ้โหรู้สึกว่ามันคันใหญ่มากฮะ ถือว่าทำได้สวย ถือว่าทำได้สวยถือว่าทำได้สวยอยู่ ยาวไปครับยาวไปเปิดเพลงมันๆหน่อย ทำคะแนนมาได้ 20,000 ครับ รถคันนี้ดีฟทางแคบๆในดีฟดี ไม่ใช่ทางแคบๆเลยทางโค้งเยอะๆดีฟดี โอ้โหแต่ตอนนี้มัน <laughs> ยางเราจะหมดแล้ววาย โอ้โหเหลือ 2% โอ้โหยางหมดพอดี <laughs> ก็เลยทำคะแนนได้ไม่สุดเลย เปลี่ยนยางก่อนโอ้โห ไม่หมดตอนเข้าเส้นพอดีครับผม ยางหมดนี่รีดคะแนนไม่ออกเลย โอเคเราไปต่อกันด่านที่3ไปเลยครับผมโอ้เชมาผมมาด่านที่3เป็นสปริงสโตนนะครับผมโอเคด่านนี้ก็เป็นด่านที่ผมเล่นประจำอยู่แล้วนะฮะ นี่หน้าไทยไปหนึ่งสเต็ป เฮ้ยตีบได้ไม่ดีเลยครับผมตานี้ เน้นดีฟสวยดีกว่ามั้ง อาจจะดีฟได้กากขนาดนี้ โอ้ 17,000 เองคุณผู้ชม ก็ฝีมืออาจจะกากหน่อยก็อยู่ว่ากันนะครับผม โอเคเราไปด่านต่อไปกันเลยฮะ ผมมาตีให้ท่านผู้ชมดูรัวๆเลยฮะจังหวะนี้
Oh yeah. Holla if you hear me.
เราขอตั้งใจเล่นนะครับผม
Holla if you hear me. The fuck with Ice Cube, you got the shit talk, big talk, brick walk, bang hard, run yards, flip cars. Cause you fucking with millionaires, big stars. Only cocking the grip gon' make our dicks hard.
เอาอีกแล้ว
I come through and I handle my business like a goddamn menace.
พลาดอีกแล้ว ไม่เป็นไรเรายัง แก้ได้
Niggas think I eat spinach, cause you need a dentist. Whenever I finish, it's the Greenwich with a gang of lieutenants. West side Connection is the campaign. Niggas trying to run shit, pull a hamstring. I'ma do the damn thing, baby, do the damn
โอ้ 11,000
thing. Ass busting out them pants, I can't stand it.
กาก เกิ น
Ran it like the
กากเอา รถไข่มันยกล้ออยู่ข้างหลัง โอเคครับผมด่านต่อมาเรามาต่อกันด่าน Airfield ด่านที่ 7 เลยครับผม เจ้า มาเพลงมา ยางพอหรือเปล่าวะเนี่ย ยางจะพอหรือเปล่าเนี่ย ดีโคตรเท่ ไม่ใช่ดีเทพนะ รถในเท่ ชนไปหนึ่งสเต็ป ตอนแรกว่าจะเข้าช่องนั้นไง เข้าผิดช่องชีวิตเปลี่ยนโอ้ย เข้าผิดชีวิตเปลี่ยน รีบไปไหน <laughs> โอ้ เอา มั่วแล้วครับผมตอนนี้มั่วโอ้ยางมันจะหมดก็ว่าอยู่ทำไมรถมันวิ่งแปลกๆโอ้โหยาง 50% ไม่พอสำหรับด่านนี้ โอ้ยไม่พอได้ยังไงตั้ง50 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะเมื่อกี้เนี่ย โอ้โห ยางหมดก่อนก็ว่าอยู่รถทำไมมันวิ่งแปลกๆโอ้โห สวยเลยตาสุดท้าย <laughs> โอเคผมก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปรถกระบะซิ่งไทยแลนด์คลิปวิดีโอนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดถูกใจคลิปวิดีโอนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปวิดีโอดีๆต่อไปแบบนี้ด้วยนะครับผมก็ ต่อไปใกล้จะถึง500 ซับแล้วก็ขอกำลังใจจากทุกคนหน่อยนะครับผมสำหรับวันนี้ขออนุญาตต่อตัวลาไปก่อนแล้วครับผมสวัสดีครับ